ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการลงทะเบียนรายชื่อบุคลากรนะครับ โดยเข้ามาที่แถบเมนูซ้ายมือนะครับ ชื่อเมนูเจ้าหน้าที่นะครับแถบเมนูเจ้าหน้าที่ หลังจากเข้ามาที่แถบเมนูเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ให้ทำการกด Add เพื่อที่ลงทะเบียนเจ้าหน้าที่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่นี้ใส่ชื่อเจ้าหน้าที่ลงไปนะครับ สมหมายนะใส่ตำแหน่งเข้าไปนะครับ ระบุเลขใบประกอบวิชาชีพนะครับ สมมุติเลขใบประกอบวิชาชีพ ต่อมานะครับ ตรงลงทะเบียนลายเซ็นนะครับ นี่จำเป็นนะฮะ คือการลงทะเบียนลายเซ็นเนี่ย ถ้าลงทะเบียนตรงนี้ปั๊บนะ ทุกเวชระเบียนที่เราจัดทำขึ้นมานะครับ ลายเซ็นที่เราลงทะเบียนไปเนี่ย มันจะวิ่งเข้าไปแนบกับเวชระเบียนทุกครั้งนะครับ โดยการลงทะเบียนลายเซ็นนะครับ ถ้าเปิดในคอมพิวเตอร์ให้คลิกที่ลูกกุญแจสีดำตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซ็นลายเซ็น ถ้าเซ็นไม่ถูกหรือเซ็นไม่แก้ไขก็คลิกตัวลูกศรตรงนี้แล้วก็เซ็นใหม่นะครับ เมื่อได้เป็นที่พอใจแล้วก็ ด้านขวาด้านซ้ายมือเนี่ย มันจะไอตัวลูกศรแม่กุญแจที่หายไปให้มาคลิกตรงนี้นะฮะเพื่อเป็นการบันทึก จากนั้นกดเซฟครับ จะมีเจ้าที่เพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ เท่านี้เวลาเราให้บริการคนไข้นะครับ ตอนเราให้บริการคนไข้เนี่ย มันก็จะมีแถบด้านล่างสุดนะครับ ที่ให้เราเลือกเจ้าหน้าที่นะเมื่อเราเลือกเจ้าหน้าที่คนไหนนะครับ ลายเซ็นที่เราบันทึกไว้ ก็จะไปลงในเวชระเบียนนั้นครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ พบปัญหาในการใช้งานนะยังไงก็ทักมาสอบถามได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ